อู้ หลังนี่คันโกงอยู่พี่น้อง อยู่ให้อยู่บ่ครับนี่ มาลุ้นกันครับ หลังข้างหน้าจังไดครับพี่น้อง ปลากินเบ็ดบ่ครับ ไสล่ะ อุ้ย อีหลีครับ อีหลีพี่น้อง นี่ครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง พู้นครับ พู้นมันดึงครับ อุ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกครับ ใส่เหยื่อเขียดครับพี่น้อง เขียดก็ไปหาเลาะจับเมื่อคืนครับ จักได้จักโตบ่ครับ แต่ว่าเบ็ด 40 หลังเอามาเบิดอยู่ครับ คือสิบ่เบิดนะครับเบ็ด เขียดบ่หลายครับ ก็ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ลุ้นอยู่มั่งครับ ผมก็ใส่มาแล้วประมาณเจ็ดหลังนี่แหละครับ เขียดกันยังอยู่ 10 กว่าโตอยู่ครับ มื้อนี้ผมว่าสิบ่ใส่ดอกครับ อยู่ทุ่งนา ใส่แต่ข้างนี่เลยพี่น้อง อยู่ทุ่งนาคือสิบ่ใส่ดอกครับ สามมื้อก่อนผมก็มาใส่อีกอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ปลาพอโต ถืกเขาเจ้าลักยามก่อนครับ <laughs> เห็นแต่ฮอยปลดเอาปลาครับ ผมใส่เหยื่อฮวกครับ สามมื้อก่อน เลยบ่ได้ลงคลิปซ้ำครับ ว่ามื้อนี้สิลองเบิ่งเหยื่อเขียดครับ เขาเจ้าสิมายามให้อีกบ่พี่น้อง ฟ้าก็มืดอีกแล้วครับ ฝนคือสิตกอีกแล้วมั้งพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับเขียดตัวใหญ่แฮงครับ คันปลามันกินบ่แม่นปลาตัวน้อยเด้อครับนี่ เขียดใหญ่ส่ำนี่ พู้นเบิ่งฟ้าติละครับ มืดแฮงครับ ทั้งเขาทั้งภูครับ พู้น ตกแล้วมั้งครับ เห็นดำๆ อยู่พู้นครับ อุ้ย ฟ้าวใส่ก่อนพี่น้อง ย่านฝนตกใส่หัวครับ นี่หม่องนี่จักหลังหนึ่งแล้วครับ ผมสิใส่ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี่เนาะครับ แต่หลังนี่แหล้วเนาะ มืดบักอย่างแฮงครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าครับ มาเก็บมากู้เบ็ดครับ เบ็ดก็ใส่ได้ประมาณฮอดอยู่บ่ 20 หลังครับ เมื่อคืน ฝนตกอย่างแฮงครับ ก็เลยบ่ได้ใส่เบิดครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าเด้อครับ ฝนตกแฮง น้ำท่วมเบ็ดอยู่ครับ ปลาสิกินเบ็ดบ่พี่น้อง ปลาครับ ไปลุ้นกันนำผมครับ อู้ หลังนี้คันโกงอยู่พี่น้อง อยู่ให้อยู่บ่ครับนี่ มาลุ้นกันครับ อยู่อยู่บ่ อยู่อยู่ครับพี่น้อง อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่อยู่ ไหนล่ะ โอ้ ใสงามอยู่พี่น้อง นี่ครับ มาแล้วครับ มีโตมีแต้มแล้วครับพี่น้อง ผมขอเก็บก่อนครับ หลังข้างหน้าจังไดครับพี่น้อง ปลากินเบ็ดบ่ครับ ใส่ล่ะ อุ้ย อีหลีครับ อีหลีพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย เหยื่อเขียดทำงานครับ โอ้ย เหยื่อเขียดทำงานครับพี่น้อง อุ้ย ใสงามอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่พี่น้องเต็มมือเลยครับ โอ้ หมานอยู่ครับ ได้สองตัวสองแต้มเลยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ยามเบ็ดได้หลายหลังเลยครับ 10 หลังเลยมั้งพี่น้องนี่ หลังใดสองแต้มครับ หลังนี้จังใด โอ้ เหยื่อตายแล้วมั้งครับ โอ้ย เหยื่อตายเลยครับ หลังนี้ครับ ได้แต่สองแต้มบ่ครับพี่น้อง มันตกแฮงโพดครับ น้ำมันอันนี้เหยื่อพี่น้อง อุ้ย หลังนี้คือสิบ่อยู่ครับ หลุดครับ หลังนี้ครับ เบิ่งติล่ะครับ เอ้ย พันจนว่าพี่น้อง หลุดครับ อุ้ย เสียดายเด้ครับ พันต้นหญ้ายังแฮงครับ โอ้ย เสียดาย เสียดายครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง พูนครับ พูนมันดึงครับ อุ้ย คือเงียบแล้วครับ หันยังดึงบักแฮงหนึ่ง อู้ ยังอยู่อยู่ครับ อยู่ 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 นี่ครับ ใสงามอยู่ครับ ได้เก็บอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ถุงปลาก็บ่ได้เอามาใส่ครับ ถุงปลาใส่เขียดไว้ครับ เขียดยังประมาณอยู่ห้าหกตัวนี่แหละครับ ใส่บ่เบิดเมื่อคืน ไปครับ หลังนี้เหยื่อยังเป็นยังอยู่อยู่ครับ เอาไว้ลุ้นยามแลงครับ หลังนี้ครับ เอาไว้สองหลังเลยครับพี่น้อง ยังเบ็ดอยู่ประมาณสี่หลังนี่แหละครับ พูน ฟังทางพูนครับ เก็บกู้แล้วแหละครับพี่น้องครับ สำหรับเบ็ด 24 หลังครับ ได้ปลาสามโตครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ พอได้ตำป่นอยู่พี่น้อง ฝนตกอย่างแฮงครับเมื่อวาน ใส่เบ็ดบ่เบิดเลยพี่น้อง เขียดก็ยังอยู่ประมาณห้าหกหลังนี่แหละครับ ห้าหกโตนี่ละ เปียกจนว่า <laughs> เมือเฮือนบ่ทันเลยพี่น้อง ตกเปียกตั้งแต่นี่ไปเลย น้ำก็ท่วมเบ็ดเบิดครับ ท่วมเขียดครับ เขียดก็ตายแน่ หลุดก็หลายอยู่พี่น้อง พันอันนี้ต้นหญ้าต้นหยัง แต่ว่าบ่อยู่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ส่ำนี้ครับ สามแต้มก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง พอได้ตำป่นอยู่ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหล้วครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ นี่ครับผลงานครับ พอได้ตำป่นอยู่ครับ ใสงามอยู่ครับ